ครับเพื่อนๆ การเติมอากาศให้ปลาในถังที่เราเลี้ยงไว้ในถัง 200 ลิตรนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู นะครับ ถ้าเราเปิดหัวเดียวนะครับเพื่อนๆ เราเปิดหัวเดียวพยายาม เอา หัวที่เติมอากาศนะครับ หัวทรายนะครับ มาไว้ตรงกลางนะครับ นี่นะครับ เอามาไว้ตรงกลาง นี่ก็มาไว้ตรงกลางนะครับ ไว้ตรงกลางนะครับเพื่อนๆ เอามาไว้ตรงกลาง ปั๊บเข้าไป เพื่ออะไร เพื่อว่าอากาศเนี่ยเราเติมหัวเดียวเนี่ยอากาศมันน้อยนะครับ อากาศที่เราเติมลงไปมันอาจจะน้อย เรามาไว้ตรงกลางมันจะแผ่กระจายทั่วนะครับ เห็นไหมครับ มันจะแผ่กระจายทั่วอากาศมันจะไปทั่วทั่วทั่วถังนะครับ มันจะออกขึ้นมาบูมขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็ออกทั่วถัง นะครับ เห็นไหมครับ มันบูมขึ้นมาแล้วก็จะออกทั่วถังนะครับ บูมขึ้นมาแล้วก็จะออกทั่วถังนะครับเพื่อนๆ แต่ถ้าว่า เวลาเราเปิด2หัวนะครับ สมมุติเวลากลางคืนต้องการเติมอากาศเยอะ เราเปิด2หัว ต้องเอาไปไว้ด้านข้างนะครับ เอาไปไว้ด้านข้าง อันนี้คือเทคนิคของผมเองนะครับ แต่ไม่รู้ว่า มันเป็นวิธียังไงนะครับ เป็นวิธีที่ดีหรือเปล่านะครับ แต่สำหรับผมนะครับ ผมคิดว่า เวลาที่เราเติมอากาศ2หัวเนี่ย ถ้ามาจุ่มไว้ตรงกลางหมดน้ำมันจะแรงนะครับ อากาศจะขึ้นมาน้ำจะแรงปลาจะไม่มีระยะพักตัวนะครับ จะต้องว่ายน้ำตลอดไม่มีระยะพักตัว นะครับ เพราะว่าหัวอากาศก็จะบูมขึ้นมา2อันเลย อากาศจะตีน้ำขึ้นเยอะนะครับ แล้วปลาจะต้องว่ายน้ำตลอดเวลานะครับ แต่ถ้าไปไว้ข้างใดข้างหนึ่งอย่างเงี้ยสอง หัวอากาศเติมอากาศ2หัวเนี่ยหัวทรายนะครับ เอาไว้ข้างใดข้างหนึ่ง มันจะมีระยะน้ำนิ่งนะครับ จะมีระยะน้ำนิ่ง แต่ถ้าว่า หัวเดียว นะครับ น้ำเขาจะบูมน้ำไม่แรงเท่าไหร่ ให้มาไว้ตรงกลางนะครับเพื่อนๆให้มาไว้ตรงกลางเพื่อว่าอากาศจะได้ไปทั่วนะครับ อากาศจะไปทั่ว นี่นะครับ อากาศเขาจะบูมไปทั่วเลยนะครับเพื่อนๆถ้าไว้ตรงกลางนะครับ แต่จะไปไว้ด้านข้างนะครับ นี่นะครับ อากาศจะอยู่แต่ด้านข้าง ด้านนี้ฝั่งนี้อาจจะไม่มีการเติมอากาศนะครับ เดี๋ยวถ้ามาไว้ตรงกลางนะครับเขาก็จะบูมกระจายออกไปนะครับเพื่อนๆจะบูมกระจายออกไป โอเค ขอบคุณมากที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ